โทรศัพท์จะเปื้อนสีนะครับ
มีมีตัวครอบเลนอยู่ไม่เป็นไร
ไปข้างนี้เสร็จแล้วก็ไปข้างนู้นข้างนู้นแล้วมันก็จะ
มันก็จะสีก็กลืนกลืนกลืนกันไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ฮะมันจะ ใช่ นะครับผม
พ่นยังไงก็สวยกว่าเนียนกว่า
เนียนฮะเนียนกว่า
พ่นทับสักสองรอบมีอย่างเนียนเลย
เฮ้ยจะเอาปลั๊กเสียบไว้หรือยังไงเอ่ย ทำไมถึง
เราปิดสวิตช์ไว้ป่ะ
ทำไมถึงไม่ทำงาน
ปลั๊กหลวมหรือปิดสวิตช์ไว้
ถาม
เขาเอาลงไว้ข้างในหรือยังไงหรือ
เออไฟไม่มาแล้ว